ถือจานออกไปไอ้นี่กับข้าวแม่ก่อนไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง New Anuthida เหมือนเดิม แล้ววันนี้เราก็มาต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ สปาเกตตี้เฮ้ย ตอนนี้แม่หนูกำลังเคลียร์อยู่เดี๋ยวรับแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคนะ
เอาถ้วยมาไหมหรือจะให้แม่ใส่กะละมัง
ใส่กระมังเลย
ร้อนอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เอานี้มาให้แม่ดิ ระวังระวังนี้นะนี้ร้อนมากแก๊สร้อนมาก
เอาอะไรนะคะแม่ แค่นี้ค่ะ มันก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะคะทุกคน ใครต้องเรียนออนไลน์เหมือนหนูมั่งเนี่ย นี่นะคะทุกคน คือวันนี้เนี่ยหนูจะมากินสปาเกตตี้กัน แต่ว่าคลิปเมื่อกี้เนี่ยหนูกลัวว่าเดี๋ยวพอมันจะตัดเดี๋ยวคนดูจะดูไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ร้อนมากเลย ร้อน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  ข้อสอบ5ค่ะคุณแม่ร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วตอนนี้เย็นแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไปถึงอากาศ
ไม่ร้อนแล้วตอนนี้อยู่กับน้ำเลยไม่ร้อน
ไม่ใช่ไปถึงอากาศนะแม่
ค่ะร้อนค่ะ แล้วแม่ถามหน่อยว่าไปทำยังไงเนี่ยเส้นแม่ทำไมมันละเอียดสักขนาดนี้
คือหนูก็ร้อน
เอาไปทำไงแล้วคนมันเหรอลูก คนมันเยอะใช่ไหม
ใช่คือพอดีหนูคนน้องเยอะไปหน่อย ไปออกไป โอเคเนี่ยทุกคนงั้นเดี๋ยวรอกัน
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยอ่ะได้
เดี๋ยวนี้นะคะทุกคน
ฮะ
จริงด้วยว่ะ โอเคทุกคน แล้วก็เหลือแค่ปรุงเกลือนะเอ้ยไม่เป็นไรดีกว่า ทุกคนงั้นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในช่อง New Anuthida ด้วยนะคะแม่ สวัสดีค่ะ